ลังแรกผ่านไปพี่น้องขา ต่อไปวันนี้มีหยังแหน่เอาได้ใส่ก่อนเนื้อปะ
เนื้อ
อันนี้พี่น้อง เนื้อแห้งเนื้อแห้งก็เฮ็ดขอดเอาปอไอแปะมีหลายพูดมีหลายคนทั้งลูกสาวทั้งเอื้อยทั้งน้องทั้งแม่เล่าอยู่หันเวิร์ดเนาะอยู่กรุงเทพนี่เอาเนื้อแห้ง เอาใส่ทีละบอหรือว่าแยกลงไปทีละอัน
แยกที่ด่านเลย
แยกทีละอันอ่ะมันสิจับให้อันเนื้อแห้งหนึ่งถุง สองถุง สามถุง อ่ะสี่ถุง ห้าถุง หกถุง เจ็ดถุงเนื้อแห้งไปแล้วเอ้าบัดที่นี่มีหยังบัดนี้อันนี้พี่น้องขาอีหยังขอเบิ่งก่อนขอปีเบิ่งเปิดเบิ่งก่อนเด้อ อันนี้จะเป็นหมูแห้งหมูนี่ข่อยเฮ็ดเองอันนี้ฝีมือข่อยเอง <laughs> แซ่บถากินรสผู้อยู่กรุงเทพนี่อันนี้หมูแห้งหนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ถุงอะไรอีกวะที่นี่ หมูแห้งไปแล้วอะไรอีกอันนี้ใส่ได้ไหมอันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้ส้มวัว ส้มวัวความบักพริกพี่น้องขามัดใส่จังสี่รถสองห่ออดปอดหน่อยๆนี่คือสิไปฝากยายฝากยายสาหรือมั้งนี่อ่ะสงสัยจะไปฝากคุณยายสาได้ไหมแล้วอันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้ก็คือแหนมหมูของมากับแก้มลูกเขยแล้วว่านี่ <laughs> เอาไปอันใดอีกหมดใส่ได้อีกไหมอะไรอีก
ได้ได้
อันนี้อีกได้ไหม
ได้
อันนี้คือปลาช่อนย่างพี่น้องมื้อนั้นไปล้างบ่อเสียหนุ่ยเพื่อนให้ปลาคอมากก็เลยสิย่างไปฝากคุณละกูอยู่ทางคุณละไว้ถ้าไปป่นกิน อันนี้ได้อะไรอีกไหม
น้ำขา
บักนาวนี่พี่น้องบักนาวก็เอาไปน้ำญี่ปุ่นมันแพง
ม่วงเลยนะ
เอาไปน้ำบักนาวนี่คาออนลวกกินกับเจียวพูดบองปลาแดกลืมบองปลาแดก
ว่า
มาที่นี้ก็จะเป็นบองปลาแดกพี่น้องบองปลาแดกบองเองอ่ะปลาแดกก็เฮ็ดเองบองเองสองกระปุกใหญ่ๆ เอาไปพร้อมด้วยอันนี้ใส่ด้วยได้ไหม
ได้
นี่พริกผงพริกผงว่าเพิ่นก็สิไปเฮ็ดลาบสู่ลูกเพิ่นกินเนาะนี่เนาะข้าวคั่วเอาไปเองอยู่บ้านตำเองใหม่ๆมันจังสิหอมว่าซั่นละว่านั่นได้มะนาวบู๊ยเครื่องลาบเครื่องก้อย นี่ค่ะไม่ต้องใส่ถุงดอกมันมัดเป็นอันไผอันมันอยู่ ขาหนึ่งมัดสองมัดเอายัดได้ยัดได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น ค่ะนี่คือสิแม่นั่นยายดำเนาะเอามาให้เนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าผู้ใดก็เลยมีส่วนร่วมในการ แต่งห่อของฝากมื้อนี้ห่อของฝากไปกรุงเทพกรุงไทยเต็มแล้วลังที่สอง
ได้แล้ว
ลังที่สองก็เต็มแล้วเอามัดมานี่
เดี๋ยวค่อยมัด
เดี๋ยวค่อยมัดเอาไว้ก่อน ลังที่สามพี่น้องจ๋าลังที่สามเนี่ยไปที่ไปกรุงเทพ นี่ ปลาข้าวของตากแดดไว้เอาไปฮอดพุ่นแซ่บเบิด แซ่บเหมือนสุอย่างสุแนวสองถุง สามถุง สี่ถุง ห้าถุง หกถุงปลาข้าวของตากแห้งอยู่นี่บ่อยากพ่อไปฮอดกรุงเทพรับรองอยากหลายกินกับตำบักหุ่งแซ่บคักวันนี้ลืมไม่ได้ บักม่วงใหญ่บักม่วงแก้วบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอาไปก้อยใส่จักจั่น อันปลาข้อแห้งเอาไปนั่นก็เอาไปก้อยก็ได้เด้อเอาไปซับๆให้มันมุนๆแล้วก็ปรุงเครื่องเข้าไปบักพริกผงข้าวคั่วกระเทียมไป ย่ำบักม่วงซับลงไปใส่สลับอู้แซ่บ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 ร้านนี้หมดหรือยัง คิดว่าคงจะไม่ลืมอะไรแล้วนะ ถ้าลืมก็สิฝาก <laughs> ไปสนี่ไปน้ำกลนเด้อ เอาลังที่สามเสร็จเรียบร้อยเอาล่อขึ้นรถมาที่นี่ฮะ
เช็ค หมดไป เช็คหมดไปเช็คให้ดี
เช็คดูก่อนเอาล้อขึ้นรถมาที่นี้เรียบร้อยแล้วจ้า